ครับใครที่จะไปศรีราชานะครับ อันนี้มาถึง รีวิวโรงเรียนหมาหลงนะครับ
วงเวียน
วงเวียนหมาหลงครับด้านหลังเราเป็นปิ่นสามนะครับ อันนี้เรามาถึงวัดเขาคีนะครับ จะไป ศรีราชานะครับ ใช้เส้นทางนี้
ใช่ครับ เราจะ
พ่อพูดให้พ่อพูด
จะมาพูดเอง ตอนนี้เราจะไป
เรามาวงเวียนแล้วก็
เต่าตะเลนนะครับ
เปิด ไฟเลี้ยวขวาเลยครับ โค้งตาม
บ้าเราจะไป
นี้ไปเลยครับ
เขา
เลี้ยวขวานะครับ
มา
เพราะว่าถ้าดูตามป้ายแล้วจะงงครับ <coughs> ให้มาตามนี้นะครับ ใครที่จะ ไปศรีราชานะครับ
เต่าตะเลนเหรอพ่อ ใช่ไหม
ก็รอรถซ้ายสักหน่อยนะครับ รถซ้ายลงมาจาก
พ่อหยุดพูดก่อน
เดี๋ยวให้พ่อพูด
เส้นถนนหลักครับแล้วก็ ตรงไปเลยนะครับ <coughs> ครับลอดใต้สะพานไปนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากที่มานี่ก็ ชอบจะหลงครับ สมชื่อเลยคือวงเวียนหมาหลงครับ ถ้าใครอ่านป้ายแล้วงงแน่นอนครับ <coughs> เพราะว่าป้ายไม่ได้อัปเดตนะครับ ให้ตามโค้งขวามานะครับ เราจะไป ศรีราชานะครับ ครับแล้วก็จะไปศรีราชาแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ครับ ครับ นี่นะครับ แล้วรถก็จะหยุดให้รถในวงเวียนไปก่อนนะครับพอ ออกขวามาแล้วก็ตรงคราวนี้ก็ตรงไปอย่างเดียวครับ ตามเส้นทางนะครับ คราวนี้ตามเส้นทางไปเส้นนี้ก็จะผ่าน ชุมชนหนองค้อนะครับตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ
แม่ครับ
ใครที่งงวงเวียน ไปไม่ได้ก็ เส้นทางนี้ก็คือหลังปิ่นสามนะครับ มาถึงเขาคีแล้วจะไปมุ่งหน้าไปศรีราชานะครับ จบการรีวิวครับ